ว่าช่วงค่ำวันนี้นอกจากก่อนจะไปเชียร์บอลครับมาติดตามมวยก่อนนะครับกับมวยมันผ่านทางช่อง นาว ยี่สิบหก วันนี้จะเป็นไปเช็คความพร้อมกันก่อนครับกับพรีวิวของศึกมวยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟต์ครับ
ศึกเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟต์วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ สดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราคู่เอกนำรายการมังกรขาว ศิษย์แก้วประพลปะทะรถถัง จิตรเมืองนนท์พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ ฝ่ายแดงมังกรขาว ศิษย์แก้วประพลมวยจากจังหวัดนนทบุรีปัจจุบันอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรสไตล์การชกมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายอันตรายหลักเหลี่ยมดีตอนนี้กำลังสดกำลังห้าวสามฟอร์มหลังสุดแพ้คะแนนสิบแสนปอเอียวเจริญทองภูเก็ตชนะคะแนนปลากัดปอพีรพัฒน์ชนะคะแนนคิงเกียรติเจริญชัย มุมน้ำเงินรถถัง จิตรเมืองนนท์นี่เป็นมวยจากจังหวัดพัทลุงปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรสไตล์การชกมวยบู๊ดุดันหัวใจเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเภทเดินชนไม่มีเกียร์ถอยหลังกระดูกมวยประสบการณ์มวยแข็งโป๊กที่เด่นมีหมัดหนักเข่าอันตรายสามฟอร์มหลังสุดแพ้ใครไม่เป็นชนะ ที เค โอ ยกสี่เด่นสยามสพันตรการชนะ ที เค โอ ยกสี่ชาติชายสิทธิ์ปานนท์ชนะคะแนนสิงห์ทองสอยิ่งเจริญการช่าง นอกจากนี้ยังมีมวยที่น่าสนใจอีกมากมายเปิดหัวคู่แรกพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ขาวผ่องเล็กฟ้ากำรามดวลกับลูกมะขามหวานเพชรพญาไทคู่ที่สอง หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ก้องไกลคมเพชรปะทะแก้วสำริดเกียรติจำรูนรองคู่เอกแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมต่อน้ำหนักให้กับปตักเพชรชินดีมวยไทยยิมหนึ่งปอนด์ติดตามความมันกันได้ในวันเสาร์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง นาว ยี่สิบหก